เชิญ ท่านประธานกิตติมศักดิ์คุณสัญญามณีโชติช่วงท่านรองประธานประดุงศักดิ์สมบันดีและ ขอ เรียนเชิญท่านสจธีรพัฒน์เกิดสวัสดิ์ ขึ้นบนเวทีครับ ขอเรียนเชิญ ท่านอาจารย์เด่นชัย อเนกราชนายกสมาคมลิเกประเทศไทย แล้วก็ สุดท้ายขอเรียนเชิญคุณนครลูกบ้านโป่ง ประธานชมรมลิเกดนตรีไทยในปีนี้นะครับ งานนี้ได้บังเกิดได้นะครับ โดย ท่านสจ ธีรพัฒน์ เฟิร์น
เรียน อาจารย์เด่นชัยอเนกลาภ นายกสมาคมลิเกประเทศไทย กระผม นายสัญญามณีโชติช่วง ประธานกิตติมศักดิ์ ชมรมลิเกดนตรีไทย วัดล่างบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา ขอ ชี้แจงรายละเอียดและรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานชมรม ในครั้งนี้ ชมรม ได้จัดให้มีงานไหว้ครูมาเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี และปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบหก โดยวัตถุประสงค์ ก็เพื่อความเป็นสิริมงคล และสืบทอดวัฒนธรรม ความเชื่อ ความศรัทธา ให้เกิดกับลูกศิษย์ ทั้งยังได้แสดงถึงความกตัญญูต่อครู อาจารย์ นอกจากพิธีไหว้ครูแล้ว ทางคณะกรรมการชมรม ยังจัดให้มีการแสดงลิเก เพื่อหารายได้ไว้เป็นกองทุน เพื่อช่วยสงเคราะห์ และบำรุงวัด รวมทั้งยังสนับสนุนด้านการศึกษา กองทุนส่วนหนึ่ง ยังนำไปช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากการประสบภัย การเกิดความเสี่ยงจากโรคโควิด สิบเก้า ในส่วนของการอนุรักษ์วัฒนธรรม ด้านการแสดงดนตรีไทย ทางคณะกรรมการได้จัดให้มีการ เรียนการสอนลิเกดนตรีไทยแก่เยาวชน และในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นี้ ได้จัดให้มีการบรรเลงดนตรีไทย จากเยาวชน ที่ได้เรียนและฝึกซ้อมมา ในส่วนของการสงเคราะห์ช่วยเหลือ ด้านการเสียชีวิต ของสมาชิกชมรม ได้มีการมอบเงินฌาปนกิจ ให้กับสมาชิกที่เสียชีวิต ในวงเงินตั้งแต่ สองหมื่น บาท ถึง ห้าหมื่น บาท ตามหลักเกณฑ์และข้อกำหนด ซึ่งการมอบเงินช่วยเหลือได้มอบไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย ราย ในการจัดงานในแต่ละครั้งที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ทางชมรมได้รับความช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกด้านต่างๆจากผู้นำท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็น นายกอบจ สจ นายกเทศมนตรี กำนันผู้ใหญ่บ้าน สาธารณสุขและอสม เป็นอย่างดี และในกลุ่มศิลปินลิเกดนตรีไทย ที่ได้มาร่วมทำการแสดงในงานทุกท่าน ก็ได้เสียสละเวลามาทำการแสดงเพื่อหารายได้ มอบให้ชมรม โดยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายหรือค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้น บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธี กล่าวเปิดงานพิธีไหว้ครูของชมรมลิเก ดนตรีไทย วัดล่างบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ณ โอกาสนี้ ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ฮัลโหล ก่อนขอกราบขอบพระคุณครับ วันนี้ก็ดีใจ ที่ลิเกเนี่ยไม่ได้แสดงมาสองสามปี ก็ เปคิน ท่านก็เป็นอุปนายก คนที่หนึ่งเลย จริงๆแล้วพอ ว่าอยู่มาสามสมัยแล้ว พอหลุดจากนี่ก็ ต้องเปคินก็ต้องรับผิดชอบไปบ้างแล้วเพราะฉะนั้นก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูง ศิลปินที่มาวันนี้ ก็ เป็นพวก สมาชิกด้วย เป็นคณะกรรมการด้วย มาเล่นให้กับ ชมรมของเรา ชมรมของเรานี่ใหญ่มากนะครับ ภาคตะวันออกเนี่ยถือว่าใหญ่สุดแล้วทำได้ทุกอย่าง เมคินเป็นคนเก่งจริงๆผมกล้าการันตีแล้วว่ายกย่อง ยกย่องคุณเมคินจริงๆเดี๋ยวท่านจะก็จะได้ไม่เสียเวลามากนะครับก็ขอถ้าเกิด ดินฟ้าอากาศมันดีเหมือนเดิมอย่างนี้ เมคินก็จะจัดไปทุกปีนะครับจัดไปทุกปีพอเรามันมีโควิดมาก็ทุกอย่างก็ ต้องต้อง คนก็ไม่ค่อยกล้ามานะครับเพราะฉะนั้นก็ขอกราบขอบพระคุณเดี๋ยวท่านจะได้ชม ลิเก จากสมาชิกด้วยคณะกรรมการด้วยของสมาคมลิเก แห่งประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็สามสมัยแล้วทางกระทรวงบอกน่าจะเป็นแห่งประเทศไทยได้แล้วเพราะเราก็ช่วยเหลือทุกอย่างมาตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็กราบขอบพระคุณและผมเองก็ ในนามนายกสมาคมลิเกนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณ แล้วก็ท่านเลยครับ
นะครับขอเสียงตบมือจากท่านผู้ชมนะครับ ของานเปิดงานเลยครับ ขอมอบมอบเงินด้วยครับครับ อ่าครับ ครับ ชมรมแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับโดยท่านประธาน รองประธาน ท่านสจ แล้วก็ท่านประธานกิตติมศักดิ์ก็จะร่วมกันมอบกระเช้าซึ่งเป็นที่ระลึกให้กับท่าน นายกนะครับที่ให้เกียรติเสียสละเวลามาร่วมเปิดงานกันในวันนี้ครับนะฮะ ถ่ายรูปไว้นะครับ เรียบร้อยนะครับเรียนเชิญท่านนายกครับ เชิญท่านประธานนะครับขอท่านสจเอาไว้นะครับ เชิญทางนี้ครับท่านสจครับ แล้วผมก็ ต้องขอขอบคุณ ท่านสจเอที่บางปะกงรู้จักกันนะครับเป็นเด็กดีมากนะฮะท่านได้เป็นสจ เป็นจะ ไฟแรงมากเลยนะครับงานนี้สำเร็จได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ห้าเพราะท่านนะฮะท่านได้ความช่วยเหลือลำพังผมเองผมก็มืดนะฮะว่าจะทำยังไงเพราะมันสถานการณ์อย่างนี้แต่ท่านก็พยายามในที่สุดเราก็ทำตามกรอบตามระบบของสาธารณสุขนะครับที่ได้สั่งลงมาอีกทีหนึ่งก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการติดต่อเป็นเรียกว่าโรคระบาดต่อๆกันนะครับก็ขอให้ท่านระวังตัวได้ก็ จะให้ท่านให้เกียรติมอบเงินชาปนกิจศพนะครับวันนี้ศพแรกก่อนเดี๋ยววันต่อไปผู้ที่ได้รับเงินกำลังเดินทางมานะครับศพนี้เป็นสมาชิกของชมรมอยู่จังหวัดอยุธยา นะครับก็คือศพของ นายประเสริฐ บุญเกิดเป็นศิลปินลิเก ผู้ที่จะได้รับ เงินช่วยเหลือเงินชาปนกิจศพนะผลประโยชน์ตรงนี้ก็คือ คุณเอธงชัย เพราะว่า ศิลปินผู้นี้เป็นศิลปินในทีมงานของเอธงชัยได้มาเป็นสมาชิกชมรมนี้ขอเรียนเชิญผู้รับเงินนะฮะเงินชาปนกิจนะครับคุณเอธงชัยเชิญครับ เชิญเชิญนะฮะไปไหนฮะ คุณเอธงชัย เมื่อกี้นี้ออกได้ออกดีนะพอเป็นทางการหายเงียบพอๆก็ย้อยเลย ย้อยนี่พอเวลา งานยังไม่เกิดนี่เห็นหน้าทุกวันพองานเกิดต่อมหายต่อม คุณเอธงชัยครับ มารับมอบเงินนะครับ สำหรับศพนี้นะครับ สมาชิกคนนี้ได้เพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิกจะได้รับเงินจำนวน สองหมื่นสองพัน บาท นะฮะมาแล้วใช่ไหมโอ้โหไปทำธุรกิจส่วนตัวรอนิดนึงไม่เป็นไรครับเชิญครับ เชิญเจ้าหน้าที่ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้แหละเอ็มอันนี้เอ็ม อันนี้ สอง เอ นะอันนี้สจ เอ อันนี้พระเอก เอ อ่ะ สอง เอ เลยครับ นะฮะก็จะได้มอบรับเงิน ครับ ขอเสียงปรบมือจากท่านผู้ชมนะครับ นะฮะ มีอะไรจะกล่าวสักนิดเชิญครับเชิญครับ
ครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่น้องชาวบางปะกงและละแวกใกล้เคียงทุกท่านนะครับ ผมสจเอนะครับธีรพัฒน์เกิดสวัสดิ์ มีอะไรให้ผมรับให้บอกได้ตลอดเวลานะครับ ผม ยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวบางปะกง ทุกๆครับสวัสดีครับ
ผมจะต้องรับใช้ตลอดไปนะไอ้พวกเรานี่มันมันเป็นคนเรื่องค่ารับใช้เนาะอ่ะขอให้มีพลังต่อไปครับเชิญครับเชิญครับเอ่อท่านดูแลในงานนี้ครบสามวันแล้วก็ทางเอ่อท่านถนัดในทางด้านกีฬานะฮะเอ่อจัดกีฬาบอลแล้วก็ตอนนี้ท่านก็จัดอยู่ตรงนี้ร่วมกับทสวิลาคุณเอธงชัยเห็นฉีกซองอะไรจะมีอะไรพูดเลยครับเชิญครับ
ขอร่วมเข้ากับ ชมรมครับ สามพัน บาท ไอ้พันไหม ไอ้พันไหม <laughs> อะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณสจเออไม่ใช่สจผมจะเรียกเอนี่เป็นสจคุณเอธงชัยนะครับพระเอกแห่งอยุธยานะครับ ได้รับเงิน ได้รับประโยชน์จากผู้ที่ล่วงลับเพราะ มันจะมีลายลักษณ์อักษรว่าผู้ที่จะได้รับผลประโยชน์คือใครในกรในขอและผู้นั้นก็จะมารับสำหรับวันพรุ่งนี้เป็นศพใหญ่ขุนรอรุ่งพิรม ลิเก จากตะพานหินมาอยู่ที่ชลบุรีประมาณ สามถึงสี่สิบ ปีนะครับ ก็ได้เสียชีวิตลงก็ได้มาเป็นสมาชิกอยู่ตรงนี้จะได้เงินรับ มากกว่านี้ประมาณ สองหรือสามเท่าตัวนะครับเพราะท่านเป็นสมาชิกใช้เวลาการเป็นสมาชิกมายาวนานนะครับก็ กระผมเอง คง คงจะต้องทำอยู่ตรงนี้ตลอดไปจนกว่าผมจะตายเพราะว่าผมมันลิเกในสายเลือดซะแล้วมันไม่ใช่ลิเกสมัครเล่นปกติ เพราะตระกูลปู่ผมก็เป็นลิเกตะเคียงมาประคองศิลป์ยายลำจวนแล้วก็มาผมนี่นะฮะผมจึงทิ้งชีวิตลิเกไม่ได้นะฮะจะต้องอยู่ตรงนี้ในต่อเมื่อเราทิ้งไม่ได้เราก็จะต้องทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์กับในสังคมวงการให้มันคุ้มค่ากับชีวิตเราที่เกิดมาเพราะว่าตอนนี้เราจะต้องอยู่เบื้องหลังนะครับ จะต้องยอมรับว่าจะต้องอยู่เบื้องหลังเพราะฉะนั้นความที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยปิดทองหลังพระเนี่ยใครว่าไม่ดีนะครับปิดทองหลังพระดีนะครับทำให้หน้าพระนี่สวยมากเพราะฉะนั้นจำตรงนี้ไว้เลยนะฮะ ขอบคุณมากครับ เอ่อเดี๋ยวจะมอบหน้าที่ให้กับ ท่านประธาน นครลูกบ้านโป่งเพราะว่าอันดับแรกเป็นรายการของท่านถ้าท่านพร้อมเมื่อไหร่จะยังไงก็ได้เลยนะครับทุกเวลาเพราะเดี๋ยวลิเกเนี่ยมากันหมดนะครับที่ผมประกาศไปเมื่อกี้นี้นะครับประมาณสิบกว่าหัวหน้าคณะนะครับยี่สิบสามสิบคนก็แสดงรวมกันให้สนุกสนานกันไปเลยนะครับถือว่าวันนี้เป็นมหกรรมลิเกเป็นคืนแรกพรุ่งนี้ลิเกกตัญญู นะฮะ เด็กคนนี้ นะฮะถือว่าจะเป็นทายาทผมก็ใช่ นะฮะ เพราะว่าผมก็ดูแลมาตั้งแต่เด็กๆพร้อมด้วยกับท่านประธานสัญญา นะฮะเขาไม่ลืม ไม่ลืมพระคุณครูบาอาจารย์ นะครับเขามาได้เลยครับเพราะตอนนี้ก็พอจะเก็บเกี่ยวได้พอจะมีชื่อเสียง นะฮะอดิเทพฟ้ารุ่งหรือน้องแบดน้องบูมยกทีมมาทั้งทีม แล้วก็วันที่ห้า วันที่ห้านี้นะครับลิเกคณะนี้เป็นลิเกอุปถัมภ์ชมรมนะครับเพราะอะไรที่ผมบอกว่าเป็นลิเกที่อุปถัมภ์ชมรมเพราะ หลังจากเขาทำการแสดงทุกปีนะครับพอแสดงจบแล้วเขาจะลงรายการลิเกของชมรมไว้ว่าปีหน้าจะ จัดงานเมื่อไหร่แล้วเขาก็ลงสคริปต์ไปเลยแล้วเขากำหนดงานให้ด้วยทุกปีเขาจะต้องมาทำการแสดงที่นี่ทุกปีนี่ก็อีกคนหนึ่งคือสอนรามน้ำเพชรครับบัดนี้บิดาเขาเสียชีวิตแล้วคุณมนรักอเนกลาภนะครับลูกก็สืบทอด แทนพ่อไป นะครับก็ยังโด่งดังมีชื่อเสียงและยังจะมีลิเกอีกชุดหนึ่งชุดนี้นะครับกำลังมาแรงที่สุดนะครับในเขตภาคกลางนะฮะ เปิด YouTube ดูได้ดูทางทีวีได้เลยนะครับจะมา อยู่ในหัวม้วนของลิเกสอนรามน้ำเพชรนะครับนั่นคือลิเกของคณะนิรันดร์อัญชลีหรือน้องโตโต้อัญชลีสองพี่น้องนี่คุ้มมากเลยนะครับตอนนี้กำลังเริ่ม มีชื่อเสียงมากที่สุดก็จะมาร่วมหารายได้ให้กับชมรมของวันที่ห้าเป็นวันสุดท้ายเพราะฉะนั้นแม่ๆทุกคนนะครับพี่ๆทุกคนเข้ามาตรงนี้ได้บุญหมดเงินของท่านจะไม่ล่วงไปไหนเลยสักบาทเดียวเราจะเก็บเอาไว้เพราะลิเกไม่ได้ตังค์จากท่านชมรมได้ตังค์จากท่านและจะรวบรวมไว้ให้กับลิเกที่เสียชีวิตวัดนี้ถ้าหากว่าท่านเคยดูมานะครับติดตามชมรมมาท่านจะรู้เลยไม่ต้องบอก ตอนนั้นฝุ่นเป็นท่วมไปหมดแดงหมดเลยฝนตกนี่เป็นขี้เลนหมดทั้งวัด นะ แล้วก็ ซุ้มประตูวัดนั้นเข้าไม่ได้ นะครับรถเข้าไม่ได้หรอกผมสั่งทุบ แล้วก็ช่วยกับท่านประธานพระปทุมทำตรงนี้จนสำเร็จและได้กำแพงด้วยหลายล้านอยู่นะครับ ทำมานี่คือช่วยเหลือทางวัดโรงเรียนครับตั้งแต่สมัยที่ทำอยู่โรงเรียนเราก็มีส่วนแบ่งไปเราจะเอาทุนไว้ตรงนี้เพื่อจัดงาน เพื่อช่วยเหลือศพทุกปีทุกปีเท่านั้นเพราะฉะนั้นปรบมือให้กับตัวท่านเองครับท่านได้บุญนะครับขอบคุณมากๆครับ อ่ะพี่นครท่านประธานมาพอดีเชิญเลยครับมอบหน้าที่ตรงนี้ให้พี่นคร
เห็นคุณพูดนานแล้วผมก็อยากเล่นนานแล้ว ตกลงตกลงทุบเมื่อไหร่
นะฮะ
ทุบประตูทุบเมื่อไหร่
ก็ทุบไปหลายปีแล้วพี่ออดไม่เห็นเหรอ ตอนนั้นรถมันเข้าได้ที่ไหนเราตอนนี้เห็นไหมสวยมากเลยกี่ปีมาแล้ว
เขาเป็นคนดีนะครับ
ผมทำไปแล้ว
ขั้นแรกทุบทุบประตูวัดก่อน
ครับ
แล้วขั้นต่อไปโบสถ์ระวังตัวให้ดีแล้วกัน มันจะทุบสร้างอะไรก็ไม่รู้ ก็นี่แหละครับความจริงเราตั้งใจจะสร้างโดมตรงนี้พอดีผู้ริเริ่มก็เสียชีวิตไป คือท่านอาจารย์ประทุม
ครับ
นะครับก็เลยต้องชะงักกันอยู่อย่างนี้เดี๋ยวเริ่มใหม่นะครับ
มันเริ่มจากอย่างลิเกพรเทพอะ
ครับ
พรเทพอะมาเล่นคืนนั้นมอบเงินไว้ให้เกือบหมื่น
ครับ
แล้วผมก็เลยเอาเงินก้อนนั้นอะเอาไว้ต่อยอดต่อยอดเรื่อยๆก็อยู่ที่พระอาจารย์ประทุม
ครับ
นะฮะท่านมรณภาพ
ครับครับ
เลยเงินก้อนนั้นนู่นครับอยู่ที่นู่นเลย เอาไปทำศาลาโรงครัวนู่น
เอา ครับเอาทำไม่ดีแล้วกันยังไงก็เงินวัดจะไปทำอะไรนะ บาป พบกับรายการแสดงคอนเสิร์ตก่อนที่จะถึงลิเกชมรม สมาคม สมาคมใช่ไหมครับคุณ เมคิน สมาคมลิเกแห่งประเทศไทยผู้ก่อร่างสร้างมาคืออาจารย์เด่นชัยนะครับรู้จักท่านตั้งแต่ท่านยังไม่ได้เป็น คนศิลปินแห่งชาติผมได้รู้จักนานนานนานรู้จักตั้งแต่ไปแสดงที่โลโก้ มาเลยครับจากนี้ไปผลงานการแสดงคอนเสิร์ต จะได้เสนอณโอกาสนี้นะครับ พร้อมแล้วเชิญเลยครับ